โน้ตบุ๊ก Asus i3 Gen 10 เครื่องนี้ลูกค้าแจ้งว่าเปิดติดจอดำนะครับ ขึ้นแต่เมาส์ 4 ปีแล้วนะครับ ไม่เคย clean เครื่องเลยก็เลยให้ทำความสะอาด clean เครื่องเปลี่ยนซิลิโคนให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ฝาหลังน็อตไม่เท่ากันนะครับ มีสั้นกลางยาวต้องสังเกตดีๆนะครับ อาการก็คือเปิดติดแต่ว่าเมาส์ขึ้นอย่างเดียวแล้วก็จอดำนะครับ แกะมาดูพบว่าฝุ่นสีดำๆเต็มพัดลมเลยนะครับ นี่ตามนี้ เป็นหยากไย่ดำๆด้วยนะครับ เป็นฝุ่นดำๆ เราจัดการครับเอาไปเป่าฝุ่นแล้วก็ล้างหน้าสัมผัสตัวชิป ฉีดน้ำยาล้างขัดออกให้สะอาดเรียบร้อยนะครับ นี่ พัดลมก็ไปเป่าฝุ่นให้เรียบร้อยแล้ว ซิงค์ด้วยนะครับ ไม่ตันแล้ว ทาซิลิโคนใหม่ครับผม ซิลิโคนใช้ของ Cooler Master นะครับ 14 MK นะครับ นำความร้อน
อ๋อนั่นมัน
ก็ประกอบกลับคืนครับผม น็อต 4 ตัวถอดซิงค์ได้เลย ตัวนี้พัดลมกับซิงค์ไม่ได้ติดกันนะครับ อยู่คนละฝั่ง เขาจะใช้ body ด้านล่างของตัวเครื่องส่งลมไป เป่าผ่านไปนะครับ เรียงสายให้เรียบร้อย เปิด test รอบแรกครับ ติดไหม ภาพมาไหมนะฮะ ภาพมาแล้ว boot Windows เข้าได้นะครับ ปิดเครื่องครับ ประกอบฝาหลังใส่เข้าไป ลูกค้านั่งรอเอาเลยนะครับ เครื่องนี้รีบไปใช้งานนะฮะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ขันน็อตให้ครบนะครับ ใส่ถูกจุดนะครับ มีน็อตสั้นยาวไม่เท่ากัน แล้วก็เช็ดทำความสะอาดเครื่องให้ด้วยนะครับ ทั้งตัวจอและ body นะครับ เป็นคราบค่อนข้างเยอะพอสมควร
เวลาไฟตกไฟดับมันก็เสียงไฟกระชากแบบนี้ถ้าใช้แบบก็สัก 30% ครับ 30-40%
ด้านล่างเครื่องคราบยิ่งเยอะนะครับ ก็เช็ดให้นะครับผม เรียบร้อยสะอาด สวยขึ้นเยอะเปิดดูก่อนส่งงานนะครับ ติดเข้า Windows ได้นะครับ ขอบคุณลูกค้ามากครับ ลูกค้าท่านใดต้องการทำความสะอาดคอมซ่อมคอมเรียกใช้บริการได้ครับผม